ไทยตรา 5 ดาว 4A สูตรเข้มข้นใช้น้อยฟองมาก ปากสะอาดระงับกลิ่นปากลดอาการเสียฟันผลิตและจำหน่ายโดย
อ่ะเป็นไงสุขสวัสดิ์การชกเราไฟต์นี้
มองดูไม่น่าแพ้ครับ
อาวุธไหนที่เราคิดว่าได้เลย
แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายอ่ะอืม อ่ะฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ก็ ที่แพ้ดูไม่น่าแพ้ครับไป แต่ยังไงไม่รู้ครับ
คิดว่าเราหนีถอยเยอะไปไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
อ่ะฝากอะไรแฟนมวยนิดนึง
ก็ขอแรงใจแรงใจช่วยช่วยเชียร์ผมใหม่ด้วยนะครับไปหน้าผมเต็มที่ครับ